สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเซลล์ฉัตรชัยครับ มาอยู่บูธนะครับ เราเปิดบูธกันในโรบินสันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งไปใช้งานนะครับ ก็จะเป็นตัวอ่า SPACECAB เกรด S นะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นรถรุ่นที่เป็นตัวประหยัดนะครับ ตัวเริ่มต้นของเรา แต่ถามว่าพวกออปชันต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งานเนี่ย ก็ถือว่าให้มาอย่างครบครันนะครับ ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ถามว่าออปชันที่มีมาเบรก เอ บี เอส พร้อมถุงลมพวงมาลัย power เอ่อทุกอย่างคือครบหมดครับกระจกไฟฟ้านะครับ ถือว่าเป็นเป็นตัวที่ตอบโจทย์กับการใช้งาน เพื่อนวัยรุ่นพวกที่แต่งซิ่งหรืออะไรเนี่ยครับ ก็นิยมใส่ล้อแม็กเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับ มีโปรโมชั่นดาวน้อยหรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่เครดิตดีอะไรเงี้ยนะครับโดยรวมแล้วก็สวยงามครับ อาจอยากจะตกแต่งรถเพิ่มเติมก็ได้ อย่างเช่นล้อแม็กนะครับ ไฟหน้ากระจังหน้าอะไรเงี้ยครับ มันก็สามารถที่จะตกแต่งได้ครับ ก็ถ้าสนใจนะครับการที่จะออกรถเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า ห้า แปด หก หก ครับ เซลล์ฉัตรชัยยินดีให้บริการทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็ชื่อผมได้โดยตรงเลยครับ ฉัตรชัยยอดยิ่งครับผมนะฮะชอบแบบไหนสไตล์ไหนครับ รถแบบที่เป็นตัวคุณติดต่อผมฉัตรชัยได้ครับ